ชื่อน้ำทิพย์ค่ะ สัญชาติไทย เชื้อชาติไทยค่ะ
ค่ะชื่อหมิวค่ะ สัญชาติไทย เชื้อชาติไทยค่ะ
ชื่อเล่นชื่อฝ้ายสัญชาติไทย เชื้อชาติไทยค่ะ
ชื่อเล่นชื่อลูกตาลค่ะ สัญชาติไทย เชื้อชาติไทยค่ะ
ชื่อเล่นชื่อแต้ม คนไทยค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์
ชื่อเล่นชื่ออาร์ตค่ะ สัญชาติไทยค่ะ
ตัวค่ะ สัญชาติไทย เชื้อชาติไทยค่ะ
ค่ะ ชื่อปุ้มค่ะ เชื้อชาติไทย สัญชาติไทย ศาสนาพุทธค่ะ
คิดว่าถ้าพูดถึงวิชาภาษาอังกฤษ วิชาภาษาอังกฤษ
อ่า
คิดว่าหนึ่งถึงสิบแต่ละคนมีความรู้ระดับเท่าไหร่
หนึ่ง
ศูนย์ค่ะ
สามสี่อย่างเงี้ยพี่
ห้าพอ
สอง
สามแล้วกัน
เอางี้ดีกว่าหนูรู้เปล่าว่าในเราเปิด เอ อี ซี เนี่ย
อืม
เรามีความรู้ภาษาอังกฤษอันดับที่เท่าไหร่
เก้า
เราเป็นอันดับที่เท่าไหร่เหรอ
อันดับที่เก้า
เออเก้าที่ว่าเก้าไม่ก็แปด
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ้าวพี่เกลียดตรงนี้แหละ
แต่ต่ำแต่ต่ำมากแต่ต่ำมากต่ำกว่าประเทศเพื่อนบ้านเราด้วย วันนี้เราไม่เทสเรื่องภาษาอังกฤษมันต้อง
ดีมาก โล่งเลย
กันเพราะเราเชื่อว่าคนไทยต้องไทยเก่งภาษาไทยที่สุด ทีเนี้ยพี่จะมีอยู่คำอยู่ห้าคำให้ให้หนูเขียนตามคำบอกห้าคำ
อุ้ย
โอ้ my god
คำพวกนี้เป็นคำที่เรียนกันป .สี่ กับ ป .หก
โคตรเกลียดเลยตอนท้ายคาบอ่ะ
สอเสือป่ะ
ของที่เป็นสัตว์อะเหรอ
ของป้าที่เขียนยังไงครับ
ว่ากูว่าอันนี้
อืมโอ้โหเหมือนกันเอามั่นใจแค่ไหนว่าถูกไม่ถูก
เก้าสิบเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบเก้าจุดเก้าค่ะ
โอ้โชว์แม่เป็นครูภาษาไทยค่ะ
แม่เป็นครูภาษาขอโทษด้วย แม่เป็นครูภาษาไทยเหมือนกันค่ะ
ก็ถูกหรือเปล่า
มั่นใจดูละครบ่อย
เลิศ
วีดีทัศน์
วิ วิดี
เออ
วิดีแล้วก็ทัศน์
เขียนใหม่
วิดีทัศน์วิดีทัศน์
หรือวิดีอ่ะวิดีโอเขียนไง
วิดีโอ
วิดีโอวิดีโอหรือวิดีโอ
วิดีโอ
ไหนดูซิ
วีดีทัศน์หรือวีดีทัศน์
ไม่รู้อะไรกันลันนะคะ
เขียนต่อเหมือนเขียนเหมือนกัน
เหมือนกัน เหมือนกันเพราะว่าพี่ลอกปุ้ม
เออ
บ้า ไม่มี
เออ
หรือจะยังไง
ฉันว่ามี
แต่ปกติอะมันจะเห็นทั่วๆไปอะคือมี แต่เหมือนหมูเคยทำอะไรสักอย่างอะ แล้วมันบอกว่าจริงๆแล้วไม่มีคอควายกะลันหรือไงหรือจำผิดวะ
เหมือนเคยเห็นว่าแบบแม่งเป็นเรื่องถกเถียงกันสักพัก
ไม่มั่นใจว่ามันมีไอ้ตัวนี้หรือเปล่าเนี่ย
ลองดูลองดู
ครับ
อ้าว
ไม่มีเนาะ
ขอโชว์
เก่งจังเลย
เลยครับ
อ๋อไม่มีการัน
ฮะ
ลาดตะเวน
ลาด
ลาดตะเวน
ลาดตะเวน
ลาดตะเวนคืออะไรวะว่าอะไรวะรอรอรอ
อ่ะ มาดู
มันไม่ใช่อ่ะ
วันนี้ใครได้ใครได้เป็นคนเลี้ยงส้มต
แหละ
ตึงไป
ำเกือบถูก
ลบไหมอ่ะ
เออ อันเนี้ยไม่ได้ อยากรู้ว่ามีคอควายกับรันไหม
เออ
เออ
คอควายเหรอวะ
คลิใช่ไหมแก
เออมันเป็นคลิ
ก็ไก่เลยคอควาย
ไม่รู้
เออว่ะ
มีป่ะ
เอออันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ย
หรือคอควาย
เออ
เน่
คลิก
เออ
ยาก
เรียนตั้งแต่เด็กยันโตพูดแล้วหนูได้เกรดหนึ่ง
ยาก
เราก็ไม่ค่อยได้เขียนคำพวกนี้บ่อยอะเนาะก็ไม่รู้ว่าจะเรียนไปทำไม
ยากนะบ้า
ถือว่าไม่ยากแค่เราไม่ได้ใส่ใจ อืม
ถูกค่ะ
ค่อนข้างถูกเพราะว่ามันมีสะกดอ่าอัตโนมัติอยู่ใน Word
ส่วนมากคำที่ใช้ในชีวิตประจำวันมันแบบไม่ได้ยากอะไรอะ
อืม
แต่ก็มีแบบบ้างหลุดๆเนาะ
อืม
บางที ไม่รู้พี่คำมันเยอะอะ
เออ อืม
ด้วยด้วยความที่ทุกวันนี้เราเราใช้ภาษาไทยกันถูกต้องปะล่ะ ชีวิตประจำวันเราไม่ได้ใช้ให้มันถูกต้องด้วยซ้ำ
เขียนไม่เป็น
พี่ไม่มีจับเวลาเหรอ
ไม่มี โอ้ย
เหมือนกูถูกเนอะเหมือนกูมั่นใจ
อย่างเงี้ยเนาะ
มึงเขียนคอควายซีดอกเผื่อถูก
ไม่เอาไอ้เหี้ย
กูกอไก่ไปแล้ว
เอาก็ปกติเขียนอย่างงี้คลินิกเหรอ
อ้าว
คลินิก
ได้คนดีใจเหมือนกันเลย
มาแซะ